สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับทางหน้าจอนาวยี่สิบหกครับเข้าสู่การถ่ายทอดสด ศึกมวยไทยเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟท์ครับประจำวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คู่แรกที่จะได้รับชมกันนะครับ เอเลี่ยน ส.วีระวรรณพบกับแก่นศักดิ์ ส.เทียนโพ ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้าครับเอเลี่ยนมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก นะครับส่วนแก่นศักดิ์ มา หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ไปดูประวัติของนักมวยทั้งคู่กันเลยครับ เอเลี่ยน ส.วีระวรรณ ปัจจุบันครับอายุ สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรจากมหาชนะชัยยโสธร ฟิตซ้อมที่ค่ายมวย ส.วีระวรรณนะครับอยู่ที่ยโสธร ห้าสิบ ครั้งครับชนะ สามสิบหก เสมอ สอง แพ้ สิบสอง ครับสามผลงานหลัง มีแพ้ยอดยาเขียวนะครับแล้วก็มาชนะน็อกมิ่งขวัญล่าสุดนะครับชนะน็อกโชคนำชัยไว้ที่เวทีอตกนนทบุรีครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นสถิติเปรียบเทียบนะครับกรรมการไพรัตน์ดิษฐาพรกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีน้ำเงินนี่แก่นศักดิ์ ส.เทียนโพครับลูกศิษย์ของพันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพครับอายุ สิบหก ปีนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนักมกนักชกจากอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.เทียนโพสิทธิ์จ่าพันครับที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ สามฟอร์มหลังก็มีแพ้ทินเกิลน็อกเอาท์สุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าที่ลุมพินีครับและไปชนะคะแนนทางด้านของมานะชัยสิทธิ์เจ๊เหมียวที่คมชัดลึกแล้วก็ล่าสุดชนะปิ่นเพชรเล็กมวยไทยมาที่สนามมวยลุมพินีครับ
ครับคู่แรกวันนี้ซ้ายมือมวยจากมหาชนะชัยยโสธรครับ เมืองประชาธิปไตยบั้งไฟโก้แตงโมหวานข้าวสารหอมนี่คู่นี้สู้กันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับเดี๋ยวดูกันครับระหว่าง มวยจากยโสธรมุมแดงครับเอเลี่ยนสรวิวัน
ต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนในการถ่ายทอดสดครับขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนครเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวเบนด้าห้าร้อย แอนตาซินเยลนะครับบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียวแอนตาซินเยลไดฟิลินใช้บรรเทาอาการปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา แอร์อีมิเนนต์เย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลกโปโลแรงทะลุพิกัดเครื่องยนต์และเครื่องมือการเกษตรปั๊มน้ำโปโลสินค้าคุณภาพนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเกียงไทยวัฒนากรุ๊ปและขอบคุณนะครับยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
และที่สำคัญนะครับขอบคุณแฟนหมัดมวยทั่วประเทศเป็นอย่างสูงนะครับกับการติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจมวยไทยเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟท์ทางสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาวยี่สิบหก เปิดหัวขึ้นมานี่ก็ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันนานแล้วครับ อีสานเจอใต้ครับ
ครับมหาชนะชัยยโสธรกับ อ่าวลึกกระบี่ครับมุมแดง เอเลี่ยน ส.วีระวรรณ น้ำเงินแก่นศักดิ์ ส.เทียนโพ ยืนมวยคนละทางยืนมวยซ้ายกับมวยขวาซ้ายนี่ฮะแก่นศักดิ์ชื่อดีซะด้วยฮะ ชื่อเหมือนยอดมวยสามพศในอดีตครับแก่นศักดิ์ ส.เพลินจิต
รูปร่างนี่ถือว่า ปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับ
ขออภัยฮะแก่นศักดิ์นั้นสองพศครับ สองพศยอดมวยสองพศแก่นศักดิ์ ส.เพลินจิตครับ
ครับมาแต่ถ้ายอดมวยสามพศนี่ต้องพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับ
ครับมีหนึ่งเดียว สองพศนั้นมีหลายคนครับ
เดินเข้าหานะครับทางด้านของ แก่นศักดิ์นี่ครับ สาดแข้งซ้ายหน้าไปก่อน เอเลี่ยนเกี่ยวเกี่ยวแล้วหมัดซ้ายครับกรรมการไพรัตน์จิตถาพรกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับคู่นี้แม่รูปร่างนี่โครงสร้างนี่ใกล้เคียงกันนะครับพี่แก่ครับ
ครับ ภาษามวยเราบอกปาดหัวตัวเท่าฮะชิงจังหวะซ้ายกับขวา เป็นมวยดาวรุ่งมีอนาคตทั้งคู่เลยฮะ ที่จะกลุยทางสู่ยอดมวยแถวหน้าของศึกเกียรติเพชรต่อไป
จุดขายของคู่นี้นะครับก็คือเรื่องหัวจิตหัวใจครับ หัวจิตหัวใจไม่ต้องไปพูดถึงครับคู่นี้นี่เตรียมมาเต็มที่เต็มถังแน่ครับ ประเภทชอบลงทุน ลงแรงครับ ต้องดูว่านี้ผลประกอบการจะเป็นอย่างไรครับ
เอาละครับผลประกอบการนี่ต้องการชัยชนะทั้งคู่แน่นอนครับเพียงแต่ว่าวันนี้ใครจะทำได้ดีกว่ากันเท่านั้นเองครับนี่ครับเกี่ยวแล้วหมัดซ้ายคืนสามครั้งแล้วนะครับ ที่ทางด้านของเจ้าเอเลี่ยนทำนะครับเพียงแต่ว่าซ้ายตรงนี่ยังไม่แม่นพอครับเอาแข้งซ้ายนี่ ป๊าบเข้าให้
ดูวงในหน่อยเข้าไปล็อกแล้วครับเอเลี่ยนชื่อมนุษย์ต่างดาวเลยครับเอเลี่ยน แต่เป็นเอเลี่ยนจากเมืองยโสธร ยกแรกผ่านไปครับดูใจวัดระยะกันเรียบร้อยพักก่อนสักครู่เดียว
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ประกาศ นอร่าแชมพูยาขจัดรังแคบรรเทาอาการคันศีรษะโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา นอร่าแชมพูยามีตัวยาคีโทโคนาโซลนอร่าแชมพูยาแก้ปัญหาได้ตรงจุดนอร่าแชมพูยาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เรารู้ว่าความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันไป เพราะความสุขเกิดขึ้นได้ทุกวัน เมื่อปวดศีรษะบรรเทาด้วยไทลินอลห้าร้อย ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมไทลินอลห้าร้อยผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่คนไทยมา ยี่สิบ ปี อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กระบะที่ใช่ต้องแรงบิดสูงที่รอบต่ำ
ไฮลักซ์รีโวมีเครื่องยนต์ จี ดี ให้แรงบิดสูงที่รอบต่ำ เร่งแซงมั่นใจ ประหยัดสั่งได้ เครื่องยนต์ จี ดี แรงทนคุ้มค่า
Hilux Revo ยิ่งใช้ยิ่งใช่
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
กลับมาครับคุณผู้ชมครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับชาวต่างชาติมาเมืองไทยต้องดูมวยไทยนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงกับทางด้านของยาบำรุงร่างกายเกรกคูครับเกรกคูสู้ไม่ถอยเคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรนะครับด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงยาสตรีแพนเค้กมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดและผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์นะครับศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีโทรเลยนะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ชุดกีฬากีฬาโดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตนะครับปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพ
ครับวันนี้พี่น้องแฟนมวยในสนามมากันอย่างเนืองแน่นนะแม้ว่าวันนี้จะมีฝนตกลงมา มีพายุเข้าอีกแต่ว่าก็ไม่อาจต้านหรือไม่อาจสกัดกั้นพี่น้องแฟนมวยได้ครับแน่นอีกแล้วครับวันนี้ทุกเสาเลยครับ
ครับแม่ทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับทุกเสาร์ครับมีให้ชมกันครับมวยดีๆที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ มาดูครับเกมบนเวทีคู่นี้ ก็ถือว่ายังดูใจกันอยู่ครับ แล้วชกมุมแดงเนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆนะครับของเจ้าสุมาอี้สวีระวรรณ พี่ชายนี่ตอนนี้เริ่มจะติดลมบนขึ้นห้างแล้วครับ มาดูน้องชายกันบ้างครับ
ก็เพิ่งจะฉายฟอร์มเก่งที่วิกหมอชิดมานะครับทางด้านของซูมาอี้ มาดูน้องชายครับเอเลี่ยนครับนี่ครับสายตรงนะครับแหมแกหลอกต่อยบ่อยครับเติมด้วยแข้งซ้าย
เขาเรียกว่าเป็นพันไก่ตีครับ อ่าตีดีทั้งพี่และน้องเลยครับ พี่ซูมาอี้ก็ตีดีกำลังแรงแล้วตอนนี้ ส่วน น้องนี่เอเลี่ยนนะชื่อดีอีกต่างหาก ชื่อมนุษย์ต่างดาวครับพี่น้องจำแม่นนะ แต่ต้องชนะด้วยนะครับ ถ้าแพ้พี่น้องอาจจะจำไม่ได้เหมือนกัน
เอาละครับ เริ่มจะประลองกำลังวงในกันบ้างแล้วครับเอเลี่ยนขวาง แก่นศักดิ์นี่พยายามจะล็อกครับ นี่เป็นอีกหนึ่งศิษย์รักของสารวัตรออสนะครับ สำหรับเจ้าแก่นศักดิ์
แข้งซ้ายสูงนะครับแก่นศักดิ์เจอแหม แข้งขวาครับแก่นศักดิ์ครับเอเลี่ยนนี่ ซ้าย ขวางตีไม่ตีตีไม่ตีอ่าเสียบมาเบาๆครับยังครับยังไม่ได้หนักหน่วงรุนแรงครับเองตีเบาข้าก็ตีเบาแล้วครับแต่ถ้าข้าเจ็บเขาก็เอาเจ็บๆคืนนะครับ
เปิดเกมเดินแล้วครับทางด้านแก่นศักดิ์ ต้องเดินต้องลงทุนโดนหมัดซ้ายกระแทกเข้าไปครับของเอเลี่ยน มีแข้งโอ้โหหมัดอีกแล้วครับศอกด้วยวงในฉากออกมากดแขนไว้ข้างหนึ่ง ดูครับจังหวะของเอเลี่ยนเข่าขวาจิ้มเข้าไป หาเหลี่ยมหาช่องขึ้นบนไม่ได้ครับตีไม่ถนัด
แก่นศักดิ์นี่ เปิดเกมนะครับต้องระวังครับมีสัญญาณเตือนมา หมัดของเอเลี่ยนนี่กระแทกเข้าไปสองจังหวะแล้วครับนี่ครับ หมัดกระแทกซ้ายตรงๆแบบนี้ครับ อาจจะสร้างปัญหาให้แก่นศักดิ์หรือเปล่า หมดยกที่สองครับพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาลุยต่อ
กินกันเลยเต็มที่เพราะไม่ใช่ของเรา
แต่ของพี่เขาไง ขโมยเขากินนะเนี่ยแล้วครอบครัวพี่เขาล่ะไม่สำนึกใช่ไหมอย่างเงี้ยต้องพีวาทอน ปราบหนอนต้องพีวาทอน
ใบกว้างต้องช้างแดง
พี่ช้างหญ้ามันขึ้นเยอะอย่างเนี้ย
ใบกว้างต้องช้างแดง
ทำไมใบกว้างต้องช้างแดงล่ะพ่อ
เคมีเกษตรช้างแดงสี่สิบปีเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
จองทริปกับ Expedia เว็บเดียวเที่ยวเลย ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณเพิ่มเติมนะครับสถานะของปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพกาแฟโฟกัสกาแฟสำหรับท่านชายครับโดยสจสมคิดมากวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจียวกูหลานชนิดแคปซูลตราเบอร์หนึ่งสอบถามศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เก้า เก้า ห้า ห้ายากระสายเส้นตราโคเทียมเกวียนนะครับโดยห้างขายาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคามบุตรติดอยู่ข้างขวดและแน่นอนว่าคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์นะครับเราจะมอบเงินให้คนละ แปดพัน บาทนะครับโดยแบ่งเป็นยาบำรุงร่างกายคนละ ห้าพัน บาทแล้วก็กาแฟโฟกัสโดยสจสมคิดมากวงอีกคนละ สามพัน บาทส่วน โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์มอบรางวัลจอมพลิกล็อกสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนักมวยที่เอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างดุเดือดพลิกไปพลิกมาเรามอบให้ทันทีคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
ยกที่สามแล้วครับ เกมน่าจะเปิดยกนี้แล้วเพราะว่าทางด้านแก่นศักดิ์นี่ไปชิดติดวงในพาด่วนชนแรกวงใน คนละทีคนละดอกพยายามจะถอดทางด้านเอเลี่ยนแก่นศักดิ์ได้ช่องแล้วก็นำสุมเจอศอกสวนกลับ
เอาละครับเกมเปิดเต็มที่เต็มถังแล้วครับตีซ้ายมาครับเอเลี่ยน วัดกันที่วงใน แก่นศักดิ์ ชุดนี้นี่ล็อกเหนียวครับแม่แต่เอเลี่ยนยังโต้ได้ ไปตีกันข้างเชือกนี่มันไม่สะใจออกมาดีกว่า
เอาละครับเดินต่อนะครับแข้งขวาครับเจอหมัดซ้ายของเอเลี่ยนครับ พยายามกดแขนไว้เอาขึ้นคอได้ครับทางด้านของเจ้าเอเลี่ยนครับ แต่ว่าแก่นศักดิ์ก็ไม่ยอมง่ายๆครับใครจะจับได้เปรียบเอาตีเข่าขวามาครับแก่นศักดิ์เอเลี่ยนซ้ายครับ
โอ้โหถอดออกมาขวางค้ำเสียบนี่ฮะ ลูกนี้คือไม่ต้องจับคอฮะถ้าจับคอแล้วมันแทงไม่ถนัดนี่ฮะต้องใช้ลูกขวางลูกค้ำ ค้ำและเสียบจังหวะแรงส่งแทงเข่าก็น้ำหนักดีน้ำหนักได้ด้วยฮะแต่ว่าแก่นศักดิ์ก็เถียงทุกดอกโต้ทุกเม็ด
เอาละครับเปิดหน้าท้องแลกกันเลย กางเกงแดงนี่ขวางกางเกงน้ำเงินพยายามจะล็อกและเสียบด้วยซ้ายครับ เสียบเม็ดนี้ครับเอาสับศอกเด้งตีครับเอเลี่ยน มาดูในล้วนๆครับคู่นี้
อ้าวเด้งมาแล้วเด้งคืนเลยนะครับทางด้านของแก่นศักดิ์กรรมการแยกออกมาลุยต่อเอาแข้งขวานำครับเจอซ้ายของเอเลี่ยนมีสับศอกครับเอเลี่ยนครับ ตีเข่าขวามาครับแก่นศักดิ์ เสียบขวาครับเอเลี่ยน
ลูกขวางนี่แหละครับไม่ให้เอเลี่ยนขึ้นคอได้ แก่นทางด้านเอเลี่ยนขึ้น ใช้ขวางเอาครับเสียบเขาเบิ้ลไปหลายดอกเหมือนกันนะหนักเบาไม่รู้แกยกไว้ก่อนนี่ฮะมีศอกสลับเอเลี่ยน แก่นศักดิ์ไม่สนครับฟันได้ฟันไป จับคอจับบนล็อกให้ได้แต่นี่ล็อกไม่ถนัด
นี่ครับ ดูที่ในอย่างเดียวครับ ล็อก ล็อกตีได้ไหมครับแก่นศักดิ์ตีซ้ายครับเอเลี่ยน ยังไง โอ้แก่นศักดิ์นี่ไม่ยอมมาโดนศอกครับ แม่หน้าสะบัดศอกอีกทีหนึ่ง ยังไม่ลงไม่ยอมโอ้ชุดใหญ่ สุดแล้วนะครับ สุดแล้วครับแก่นศักดิ์
โอ้วิกฤตเลยนะครับทางด้านของแก่นศักดิ์ครับเอาแข้งขวาเจอหมัดซ้ายครับโอ้โห หลับกลางอากาศเลยนะครับขาพับขาอ่อนงอลงไปเลยครับกรรมการให้โอกาสนะครับนับครับ แล้วก็ยุติเลยนะครับไม่ ไม่ไหวจริงๆนะครับพยายามสู้แล้วนะครับแก่นศักดิ์ ส.เทียนโพครับแต่ว่าอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะไป
ครับ
สู้ต่อได้ครับ
ครับเป็นการโจมตีแบบไม่ให้คู่ต่อสู้ต่อเนื่องเลยครับเอเลี่ยนฮะฟันฟันก่อนเดี๋ยวมีภาพช้าให้ชมครับ ก็เป็นอันว่าทางด้านเอเลี่ยน ส.วีระวรรณก็เป็นฝ่ายชนะเทคนิค เทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สามครับ มีภาพช้าให้ชมแล้วครับ เอาฟันศอกแบบไหนครับดูนี่ฮะศอกซ้าย ตามด้วยหมัดซ้ายศอกซ้ายเป็นพายุบุกแฮมฮะ ตั้งลำไม่ติดเหมือนกันพอลุกขึ้นได้ก็ ไม่ให้โอกาสคู่ต่อสู้แล้วต้องปิดเกมให้ดอกนี้ครับซ้ายสั่งเลยจากยโสธร โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับวันนี้ทางด้านเอเลี่ยน ส.วีระวรรณ
นี่ครับแม่ไม่รู้จะกันตรงไหนดีครับมาเป็นพายุครับ โอ้นี่กระหน่ำมาเหมือนสายฝนด้านนอกเวทีเลยครับ กันไม่อยู่เลยครับแก่นศักดิ์
รักษาสถิติน็อกเอาท์สามครั้งติดต่อกันเลยครับทางด้านเอเลี่ยน ส.วีระวรรณ